เมื่อครั้งที่เราได้ทำดีให้ใครสักอย่าง อย่าเพิ่งถามหาว่าสิ่งนั้นจะกลับคืนมาเมื่อใด บางทีสิ่งที่ย้อนกลับมาอาจไม่เหมือนสิ่งที่เราเคยให้ แต่มันอาจมาในรูปแบบอื่นที่เติมหัวใจเราได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ จำไว้นะครับ การทำดีไม่เคยสูญเปล่าแน่นอน การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่และเป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ให้กับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้ของชาวสิงห์เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังค้นหาความหมายใหม่บางอย่างให้กับชีวิต ช่วงนี้คุณอาจถอยออกมาคิด ทบทวน และพยายามทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณพบจากการหยุดคิดครั้งนี้ จะนำไปสู่ความมั่นคงและการเติบโตในระยะยาว แม้จะมีบางความรู้สึกที่ยังค้างอยู่ แต่สัปดาห์นี้คุณจะเริ่มมองเห็นทางออกที่แจ่มชัดกว่าเดิม ไพ่ใบแรกคือ the hermit ไพ่แห่งการส่องแสงจากภายใน การค้นหาคำตอบด้วยความสงบ และการเรียนรู้ตัวเองอย่างลึกซึ้ง ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณอาจเงียบลงกว่าปกติ หรืออยากอยู่กับตัวเองมากขึ้น มันไม่ได้เป็นพลังลบนะครับ แต่เป็นช่วงที่คุณกำลังชาร์จพลังผ่านความเงียบ คุณจะเห็นความจริงบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และจะเข้าใจว่าจริงๆ แล้วคุณต้องการอะไรในชีวิตมากที่สุด ต่อมาคือสิบเหรียญ ไพ่แห่งความมั่นคง ความสำเร็จ การสนับสนุนจากครอบครัวหรือทีมงาน และความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ไพ่ใบนี้ทำให้เห็นชัดว่า แม้คุณจะอยู่ในโหมดเงียบๆ จาก the hermit แต่สิ่งที่คุณกำลังจะสร้างหรือกำลังคิดทบทวน จะพาคุณไปสู่ความมั่นคงระยะยาวมาก คุณอาจมีโอกาสดีด้านการเงิน การงาน หรือโครงการที่เริ่มเห็นผลชัดขึ้นมากขึ้น บางคนอาจได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัว หรือคนใกล้ชิดที่ทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจ และไพ่ใบสุดท้ายคือห้าถ้วย ไพ่ที่สะท้อนถึงความเสียใจ ความเสียดาย หรือการคิดถึงสิ่งที่หายไปมากกว่าสิ่งที่ยังอยู่ ไพ่ใบนี้ไม่ได้มาบอกว่าจะมีเรื่องไม่ดี แต่กำลังชี้ให้เห็นว่าในใจของคุณยังมีบางเรื่องค้างอยู่ บางความผิดหวังที่ยังไม่คลาย หรือความรู้สึกเศร้าที่คุณยังถืออยู่ในมุมลึกๆของหัวใจ แต่ไพ่ใบนี้ก็กำลังเตือนอย่างนุ่มนวลว่า สิ่งดีๆ ยังเหลืออยู่ตรงหน้า ถ้าคุณลองมองกลับมาที่ปัจจุบัน เมื่อรวมพลังของ The Hermit สิบ เหรียญและ ห้า ถ้วย ไพ่กำลังบอกว่าชาวสิงห์กำลังจะพบความมั่นคงบางอย่าง จากการเข้าใจตัวเองมากขึ้น คุณอาจกำลังผ่านช่วงเงียบเหงา ช่วงที่ต้องทบทวน หรือช่วงที่ต้องยอมรับบางเรื่องที่จบไปแล้ว แต่ผลลัพธ์ของการหยุดคิดครั้งนี้คือ ความมั่นคงในระยะยาว ทั้งด้านการเงิน การงานและความสัมพันธ์ สิบเหรียญเป็นไพ่ที่การันตีว่า คุณจะไปต่อได้ด้วยพลังที่ดีมากครับ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม ส่งพลังงานดีๆ ให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เรื่องราวดีๆของเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมรับพลังงานดีๆ จากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ถามถึงการดูดวงแบบส่วนตัว เร็วๆนี้จะเปิดรับแล้วครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาเสมอ แล้วพบกันครับ